ได้เจอมาร์ตินสเคอร์เทลและนาตาชาโดวีนะมาร์ตินสเคอร์เทลตัวจริงโคตรหล่อพอมีผมเนี่ย เราอยู่กันที่ร้าน Liverpool Official Store นะที่เซ็นทรัลพระราม เก้า งาน Meet and Greet มาร์ตินสเคอร์เทลและนาตาชาโดวีทั้งคู่ก็คือแขวนสตั๊ดเรียบร้อยทุกคนเพราะว่าเพิ่งซักเมื่อวานตากหลังบ้าน เฮ้ย อะไรอ่ะ จะบอกว่ามาร์ตินสเคอร์เทลเนี่ยเราทันตอนเริ่มดูลิเวอร์พูลยุคปี สองพันสิบ ทุกคนสมัยนั้นคือแบบวัยกำลังห้าวนะ จับคู่กับดานิเอลแอคเกอร์สมัยนั้นนะมีคู่เซนเตอร์ สอง คนที่ยืนคู่กันบอกเลยว่าโคตรเถื่อนอย่างสุด แล้วที่โคตรพีคที่สุดในชีวิตของเราทุกคนนะมีโอกาสได้เล่น เอฟ ซี ยี่สิบสี่ คู่กับมาร์ตินสเคอร์เทลใครอยากดูเนี่ยไปดูกันได้เลยนะที่ช่องเพชรบันไดญาติแท็กไว้ข้างล่าง และก็ถึงคิวขอลายเซ็นของเราทุกคนนะบอกเลยว่าโคตรฟินนะจับมือกับสเคอร์เทลและนาตาชาโดวีพูดประมาณว่าแบบว่าเออดีใจนะวันนี้ที่ได้เล่นเกมด้วยกัน และเราก็เอาเสื้อตรงปีของสเคอร์เทลเลยทุกคนนะปีที่เราเริ่มดูนะลิเวอร์พูลปี สองพันสิบ ความรู้สึกเราคือแบบดีใจทุกคนนะคือนักบอลที่เราเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลแรกๆนะแล้ววันนี้เราได้มาเจอเขาตัวเป็นๆนะแล้ว friendly มาก เสื้อตัวนี้กลายเป็นรวมลายเซ็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วทุกคน ได้เซ็นทั้งเสื้อแล้วก็